ไอจีร้อนฉ่าออกแบบชุติมณฑ์อวด เอวเอส โชว์หุ่นแซ่บสับมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถแถมความแซ่บไม่เป็นสองรองใครสำหรับออกแบบชุติมณฑ์นางเอกสาวที่มีหุ่นเพรียวบางระดับนางแบบ ไม่ว่าจะออกมาปล่อยแฟชั่นเซ็ตไหนก็ทำเอาใจละลายอยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็ทำไอจีร้อนฉ่าเบาๆ เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์รูปการถ่ายแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้า อวดความแซ่บด้วยการใส่ชุดเอวลอยโพสท่าสุดชิคโชว์ให้เห็นหน้าท้องที่แบนราบ พร้อมกับหุ่นสับสุดปังพร้อมจนแฟนๆตะลึง งานนี้ทำเอาบรรดาคนในวงการบันเทิงตาลุกวาว แห่คอมเมนต์และไลค์ชอบใจกันยกใหญ่ พร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหุ่นดีมากเวอร์